โอเคครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง SuMmer CH นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนปืน UMP นะครับผม อ่า ปืนสำหรับสายลากหัวนะครับผม เดี๋ยวผมให้ไปดูตั้งค่าก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ตั้งค่านะครับผม การตอบสนองผมใช้ที่ เก้าสิบแปด นะครับผม แพทใหม่นะ แล้วก็การควบคุมนะครับผมใช้ที่ปุ่ม เจ็ดสิบ นะครับผม นี่นะ ปุ่มใหญ่ๆนะ ปุ่มยิงข้างขวานะ ปุ่ม เจ็ดสิบ นะครับท่านท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะไปอธิบายยิงหัวสามระดับให้ฟังกันนะครับผม อ่า ผมสอนไว้ในคลิปอยู่ด้วยนะ ไปดูกันได้นะครับผม อ่า อันดับที่สามครับ ก็เอาเป้าไปข้างล่างนะครับผม แล้วก็ลากขึ้นหัวนะครับผม โอเค แล้วก็อันดับสองนะครับผม ก็เอาเป้าไว้ตรงตัวนะครับผม แล้วก็ลากขึ้นนะ แล้วก็อันดับที่สามนะครับ ก็เอาเป้าไว้ข้างซ้ายนะครับผม แล้วก็ลากขึ้นหัวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมายิงเป้าตรงตัวเช่นเคยนะครับผม อ่า แล้วก็ลากขึ้นลงเลยนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะครับผม นี่นะครับผม ลากขึ้นลงเลยนะครับผม มันมีโอกาสติด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เห็นไหม อ่า โอเค ถ้ามี damage เหลืองมาก็คือปกตินะนะครับผม เราจะเน้นแดงนะครับผม เราจะไม่ค่อยเน้นเหลืองนะครับผม อ่า อย่างน้อยก็มีโอกาสติดนะครับท่านผู้ชม ระยะประมาณนี้ผมว่าโอ โอเคเลยนะครับผม เหมาะสำหรับสายลากหัวเลยนะครับ อ่า เห็นไหม อื้อหือ บอกเลยว่าถ้าจังหวะจำเป็นนะครับผม สามารถลากแบบนี้ได้นะครับผม อ่า ใช้ได้ทุกปืนเลยไหม ใช้ได้ทุกปืนเลยนะครับผม บางปืนก็อาจจะได้ปรับ ปรับปุ่มใหม่ๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่อยๆนะครับผม นี่นะ อ่า ระยะไกลลองดูบ้าง เห็นปะ ลากขึ้นลงก็ยังมีแดงครับผม อาจจะเหลืองนิดนึงนะครับผม อ่า ส่วนใหญ่เราเน้นแดงนะ นี่ครับผม ลากขึ้นลากลงนะ อ่า ลากขึ้นลากลง ลากขึ้นลากลงนะครับผม อ่า แล้วปืนอยู่ที่การลากของเราด้วยนะครับผม แล้วก็การปรับปุ่มด้วยนะ นี่เห็นไหม โดน โดน เน้นลากให้สีแดงเยอะที่สุดนะครับผม เห็นปะลากตามผมเลยเลยนะครับผม ลากขึ้นลงขึ้นลงนะ อ่า นี่นะขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง เนี่ยเอาเป้าไว้ตรงกลางตัวศัตรูนะครับผม นี่แล้วก็ลากขึ้นลงนะ มันมีโอกาสแบบอยู่ๆก็ติดหัวเลยนะครับท่านผู้ชม ล็อกหัวเองเลยนะ นี่เห็นปะอ่า นี่โดนเห็นปะลากขึ้นลากลงนะครับผม นี่สามารถนำไปปรับไปใช้กันได้นะครับท่านผู้ชม อ่าโอเค ลากขึ้นลากลง ลากขึ้นลากลง เห็นปะอ่าโดนหัวนะครับ นี่โดน โดน โดนไปอีก โดนไปอีก อ่า นี่ครับผม เราเน้นแดงนะครับท่านผู้ชม ก็ลากขึ้นลากลงครับ หรือลากเป็นตัว J ก็ได้นะครับผม แต่สำหรับผมอะอ่า ผมให้ท่านผู้ชมแบบ ผมแนะนำนะครับผมว่าให้ลากขึ้นลากลง ลองทำตามได้ครับผม ท่านผู้ชมลองเอาไปใช้กันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม การสอนปืน UMP นะครับผม สามารถนำไปปรับแต่งหรือไปใช้ตามประยุกต์ท่านผู้ชมได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นทริคดีๆนะครับผมที่ผมมาสอนให้ทุกคนนะครับผม อ่า มันจะมีจังหวะจำเป็นหรือจังหวะแบบถ้าสายลากหัวนะครับผม ผมบอกเลยว่าน่าจะชอบใจมากๆครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ผมบอกเลยว่าคลิปดีๆมีสาระผมสอนให้ท่านผู้ชมแน่นอนครับผม ก็สามารถนำไปใช้ลองไปปรับผมลองไปฝึกกันได้ครับผมลองไปใช้กันดูนะครับผม บอกเลยว่าถ้าจะยิงหัวบอกเลยไม่เกินใจแน่นอนครับผม ผมสอนให้ทุกคนแน่นอนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ